บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะพบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษาค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และวันนี้ค่ะ เช่นเคยที่เราจะได้รับเชิญนะคะ จากนักจิตวิทยาค่ะ จากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ คุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ แล้วก็สวัสดีคุณทัศวรรณครับ
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกัน ในประเด็นสุขภาพจิตวันนี้นะ ก็คงไม่หนีไม่พ้นเนาะ เกี่ยวกับโควิด สิบเก้าที่กำลังเป็น
ใช่ครับ
สถานการณ์ที่เราต้องเร่งด่วนที่จะต้องจัดการกัน
ใช่ครับ เพราะว่าสถานการณ์นี้แน่นอนว่าก็ตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภากุมภาพันธ์นะครับ จนถึงตอนนี้เราก็แบบ ยังต้องอยู่ในการเรื่องของการป้องกัน แล้วก็เรื่องของการตระหนัก ในการอยู่ แล้วก็ปรับตัวนะครับ ด้วยความเข้าใจ ในสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับผม
ค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ดูเป็นยังไงบ้างครับ เท่าที่เราได้ข่าวกันตอนนี้
ตอนนี้ก็เห็นได้ว่าเป็นช่วงของปลายปลายเดือนเมษายนละ แล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เริ่มลดลงแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มลดลงแล้วครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้เท่าที่จากข้อมูลของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ ยอดรวมของทั้งของทั้งประเทศก็อยู่ที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบหก คนที่เป็นผู้ติดเชื้อนะครับ แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่ามีผู้ที่รักษาหายแล้วเนี่ยมากกว่า เกือบประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับ
ค่ะ
ก็ เป็นสถานการณ์ที่ต่อให้ตอนนี้ยอดลดลงก็จริงนะครับ แต่ เราก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ต้องป้องกันตัวเองตามคำปฏิบัติ ต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าเราจะต้องสร้างระยะห่าง สอง เมตร ระหว่างที่เราคุยกับกับคนที่บ้านหรือว่าคนใกล้ชิด แต่ก็ต้องอยู่ด้วยความรักและความเข้าใจนะครับ เพราะว่าจริงๆในบ้านครอบครัวยังต้อง ผูกพันใกล้ชิดในการอยู่ด้วยกันทุกวัน แต่การสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่คุณผู้ฟังคงปฏิบัติอยู่แล้ว
ค่ะ ก็ต้องทำกันเป็นประจำเนาะ ทำให้เป็นนิสัยเคยชินไปเลยใช่ไหมคะ
ครับ แล้วอย่างหนึ่งสถานการณ์นี้ก็คงจะ มีความต่อเนื่อง แล้วก็ให้เราได้ป้องกันเพื่อดูแลสุขภาพของเราดีอย่างต่อเนื่องไปอีกสักระยะหนึ่งเลยครับ
และตอนนี้เนี่ยเราก็บางคนเนี่ยอาจจะแบบแรกๆเลยที่เรารู้จักกับโรคเนี่ยเรารู้สึกว่าคนที่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเป็นแบบเราจะกลัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีวิธีการที่จะ เข้าใจเขาได้ยังไงดีคะ
ช่วงแรกๆนี่เราอาจจะแบบนึกว่าเหล่านี้เป็นเรื่องไกลตัวนะครับ โดยที่ ถ้าย้อนกลับไปตอนมกรากุมภาเราจะเห็นว่าน่าจะมาจากคนจีนหรือเปล่า หรือหรือชาวต่างชาติที่เดินทางไปจุดที่เสี่ยง แต่ขณะนี้สถานการณ์มันก็มาถึงปัจจุบันแล้วคงไม่ใช่แบบนั้นแล้วครับ กลายเป็นเป็นการแพร่เชื้อได้จากทุกคนที่เสี่ยงเลย วันนี้เราอยากจะชวนกันมาดูเพื่อทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็มีวิธีที่จะดูแลว่าเราจะเข้าใจด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์อย่างไร
ค่ะ
อย่างที่บอกครับ การมีวัคซีนใจแล้วก็หัวใจที่ แข็งแกร่งนะครับ ก็จะสามารถ ที่จะ ชนะและก้าวข้ามผ่าน สถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ด้วยความเข้าใจดีขึ้น อย่างแรกคือตอนนี้ แน่นอนผู้ติดเชื้อก็จะมีถึงแม้ว่าจะลดลง แต่เราก็ต้องบอกว่าทุกคนมีโอกาสที่จะเสี่ยงในการแพร่ได้ ไม่ว่าใครก็ตามนะครับ เวลาที่เขาออกไปอยู่ในสถานที่ ไม่ว่าอยู่ในตลาดในห้างสรรพสินค้า หรือในชุมชนก็ตาม ซึ่งแน่นอนว่าคุณผู้ฟังคงจะ เลี่ยงในชุมชนแออัด เราคงไม่อยากเห็นทุกคนไปที่ มีการรายงานนะครับ ว่าชุมชนแออัดอย่างที่สนามมวย หรือกระทั่งแต่ ที่เป็น สถานที่ที่ ทำให้มีเรื่องของการพนันนะครับ บ่อนการพนันก็ตาม หรือ สนามที่เป็นชนไก่ แน่นอนว่าเหล่านี้เราคงจะปฏิเสธที่จะอยู่ห่างกับเขาอยู่แล้ว แต่เราลืมไปว่าตอนนี้คนใกล้ชิดก็อาจจะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นได้โดยไม่แสดงอาการใดๆเลยก็ตาม
ค่ะ
ประเด็นนี้ตอนนี้คือ ขอให้เรารับรู้ว่าทุกคนมีโอกาสเสี่ยงได้ แต่อยู่ด้วยความ ตระหนักและระวังมากกว่า อย่าลืมนะครับ เวลาที่เราอยู่กับใครก็ตามในในที่ชุมชนนะครับ การสวมหน้ากากอนามัย การล้างด้วยสมือด้วยล้างมือด้วยด้วยสบู่บ่อยๆเนี่ย แล้วก็สร้างระยะห่างสองเมตร การรับประทานอาหารด้วยกันก็กินร้อน แล้วก็ ใช้ช้อนของตัวเองเป็นช้อนกลางต่างหาก นะครับ การอาจจะแยกพื้นที่ แล้วก็ไม่ขอใช้ ของร่วมกัน ช่วงนี้คงต้องเว้นระยะหน่อย เพื่อป้องกันการการแพร่เชื้อได้ดี อาจจะทำให้เราได้เข้าใจ กันและกันมากขึ้นด้วยความผูกพันที่อาจจะแตกต่างจากเดิมไป
ค่ะ เราต้องเข้าใจว่าทุกคนสามารถติดเชื้อกันได้เพราะว่ามันติดกันได้ง่ายเนาะ แต่ว่าใครๆก็สามารถติดเชื้อได้
ใช่ครับ และเชื้อนี้มันมองไม่เห็น ถ้ามันมองเห็นเราคงจะรู้ว่า ใครมีอยู่ แต่พอเมื่อเรา ห่างกันมากขึ้น ก็มองกลับมาทำให้เราได้เห็นพลังบวกบางอย่างว่า ตอนนี้เราจะดูแลสุขภาพของแต่ละคนด้วยด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง มองว่าเราจะสนใจสุขภาพมากขึ้นนะครับ บางคนอาจจะช่วงนี้รู้สึกอาจจะเครียดหรือกังวล ซึ่งจริงการกังวลในระดับที่ปานกลางคือ คือทำให้เราเฝ้าระวัง อาจจะถึงบ้านแล้วต้องฉีดแอลกอฮอล์ที่ตรงลูกบิดประตู หรือประตูที่เราเปิด หรือแม้กระทั่งเขาบอกว่า ตัวธนบัตรหรือเงินเนี่ยนะครับหรือกระเป๋าสตางค์เราก็อาจจะมีโอกาสติดเชื้อได้หรืออะไรก็ตามเราก็แค่อาจจะฉีดป้องกันสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อในการเช็ดทำความสะอาดที่โต๊ะหรือว่าจุดที่เราไปสัมผัสซึ่งก็ ด้วยความกังวลหรือระดับปานกลางที่ทำให้เราตื่นตัวแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีทำให้เราได้ปลอดเชื้อมากขึ้น
ค่ะ
แต่ครับผมแต่เวลาสิ่งที่เกิดขึ้นก็ตามก็คือเอ๊ะถ้าเราสงสัยว่าใครติดเชื้อหรือกลับจากสถานที่ที่เสี่ยงมาเนี่ย เราจะรู้สึกยังไงบ้างครับที่ทำให้แบบอืมเราก็กลัวเขาเรากังวลว่าเขาจะนำเชื้อมาให้เราด้วยหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องที่เราห่วงมาก
ค่ะ
เราอาจจะรู้สึกว่าเขามาแพร่เชื้อเราเหมือนถ้าย้อนกลับไปก็สมัย ยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยเราจะพบว่า เชื้อกระทั่งแต่ เอช ไอ วี นะครับที่เรามักจะเรียกกันว่าโรคเอดส์เนี่ย เราก็จะรู้สึกกลัวไม่กล้าใกล้ชิดกับคนที่อยู่อยู่ในครอบครัวคนนั้นไม่กล้าที่จะให้ลูกหลานหรือไม่กล้ารับเงินทอนสถานการณ์โควิดตอนนี้ ดูแล้วคล้ายคลึงกันได้กับสถานการณ์แบบนั้นแต่ตอนนี้หากเรามีข้อมูลที่ถูกต้อง คุณผู้ฟังอาจจะต้อง รับรู้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะครับถ้าคุณผู้ฟังบางบางท่านนี่ส่งต่อจากข้อมูลที่อยู่ใน ในอินเทอร์เน็ตนะครับในมือถือของเราข้อมูลต่างๆเราอาจจะรับรู้ว่าเรากังวลและเราเป็นห่วงกันละกันแต่พยายามจะรับรู้ข่าวสารที่น่าเชื่อถือเช่นจากศูนย์บริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดโควิดนะครับที่ออกทุกเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งเกือบทุกวัน ให้ฟังข้อมูลเหล่านั้นชัดเจน แล้วก็ไม่ส่งต่อข้อมูลที่เราพิจารณาว่ามันอาจจะไม่ได้ความจริงนะครับ อาจจะรับรู้เฉพาะข้อมูลจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์ก็พอหรือจากกระทรวงสาธารณสุขหรือกรมควบคุมโรคอาจจะทำให้เรา ป้องกันตัวเองดีขึ้นแล้วก็ ลดการตีตราคำนี้คือตอนนี้เป็นเป็นคำที่สำคัญคือ ลดการตีตราคนที่สงสัย เชื้อคนที่เป็นผู้ติดเชื้อโควิด กระทั่งแต่ ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อโควิดหลายๆท่านที่รักษาหายที่โรงพยาบาลแล้วสถานบำบัดแล้วกลับไปที่บ้าน ก็ยังมีคนอาจจะรู้สึกที่ไม่มั่นใจรู้สึกว่าไม่อยากเข้าใกล้เนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับถ้าเราป้องกันตัวเองดีแล้วเรามีข้อมูลที่ถูกต้อง ว่าปฏิบัติกับเขายังไงระยะห่างแค่ไหน เราจะลด ความกลัวที่เกิดขึ้นในใจกับเขาได้ดีขึ้น
ค่ะ ก็เห็นได้ว่าเอ่อยุคนี้นะคะ เป็นยุคของการสื่อสารอย่างรวดเร็วนะ ทางไลน์ทางอะไร บางทีข่าวข้อมูลเท็จเนี่ยออกไปรวดเร็วมาก เราก็ต้องมีการตรวจสอบกันนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันแบบมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากขึ้นแต่ลองกลับมา ฟังดูแบบไทยๆบ้างก็คือ เวลาเราได้ยินคำว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยยังคงใช้กันได้ได้อย่างไม่ตกยุคตกสมัยนะครับ การเอาใจเขามาใส่ใจเราหมายถึงการที่เราพยายามทำความเข้าใจ เข้าใจความรู้สึกว่าคนที่เขาก็ไม่รู้ว่าตัวเองไปติด เชื้อเจ้าโควิด สิบเก้า ตอนไหนหรือเป็นแค่ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงกลับมาจากพื้นที่ต่างประเทศหรือข้ามต่างจังหวัดก็ตามล่าสุดเราก็บอกว่าเพียงเชียงใหม่ลำพูนเนี่ยใครไปมาอาจจะต้องมีการกักตัวหรือเฝ้าระวังตัวเองเนี่ย ให้ลองมาถามตัวเองว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราหรือยังว่า เขาจะคิดยังไงเขาจะรู้สึกยังไงบ้างถ้าถ้าเราถูกต้องสงสัยเป็นกลุ่มเหล่านั้น
ค่ะ
บางคนปัจจุบันจะได้ยินคำว่า พี ยู ไอ นะครับหมายถึงคนที่เป็นผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคที่แบบ ก็คือถูกสงสัยนั่นเองว่าตัวเองมีเชื้อหรือเปล่าแล้วก็ป้องกันตัวเองสักสิบสี่วันเนี่ย บางทีเราอาจบางทีบางคนก็ถึงกลัวถึงขนาดไม่กล้าสื่อสารกระทั่งโทรศัพท์มีบางคนถึงแบบ กังวลและกลัวอย่างมากซึ่งจริงๆเนี่ยการสื่อสารแบบนั้นทำได้การเอาใจเขามาใส่ใจเราถามความคิดความรู้สึกของเขาบ้าง เข้าใจว่าเขาอาจจะเครียดและกังวล แต่มีอยู่คำหนึ่งที่น่าสนใจมากกว่าคำว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับคือ คือคำว่าเอาใจของเราเนี่ย ไปใส่ใจเขา หมายถึงทำกลับกันบ้างนอกจากเราเข้าใจ ว่าเขาคงทุกข์คงเครียด ก็ให้ใช้หัวใจของเราเนี่ย ด้วยความที่เป็นห่วงเป็นใยเมตตาและเห็นอกเห็นใจ ไปให้คำชื่นชม ไปให้กำลังใจซึ่งนี่เป็นเป็นข้อที่ดีและเป็นวัคซีนใจที่ดีของของคนไทยมากๆอย่างน่าชื่นชมเลยนะครับว่า เราเสียสละ เราพยายามแบบมีเรื่องการ แบบแบ่งปันเราจะเห็นว่าตอนนี้มีมีหลายๆคนเอา กับข้าวกับปลามาแบ่งปัน แจกจ่ายมีคนบริจาคสังเกตว่านี่คือหัวใจของความเป็นไทยที่น่าชื่นชมมาก การเอาใจเราไปใส่ใจเขาเนี่ย จะได้ช่วยทำให้คนเหล่านี้รู้สึกว่าเข้มแข็งมากขึ้นและลดการตีตาได้อย่างดี
ค่ะนี่คือหัวใจที่แข็งแกร่งนะคะที่จะชนะโควิดให้ได้นะคะช่วงนี้ค่ะเราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ
ในเวลาที่เจอทางตัน หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
หนึ่งสามสองสาม สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจ ไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ฟรี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ทำอะไรอยู่จ้ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่น่ะ
แหม แค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะเจ้านาย
เจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะแล้วก็ยังอยู่กับคุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์ค่ะที่วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของการเข้าเข้าใจเนาะแล้วก็หัวใจที่แข็งแกร่งของเราเนี่ยจะชนะโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างไรนะคะ
ใช่ครับสำหรับคุณผู้ฟังที่เพิ่งเพิ่งหมุนคลื่นมานะครับ แน่นอนว่าสถานการณ์ที่เกี่ยวกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย ยังเป็นหัวข้อที่เราจะต้องตระหนัก แล้วก็ให้ความสำคัญอย่างมากทีเดียวเพื่อทำให้สุขภาพของเราดีแล้วเราก็ปลอดภัย เวลาที่เราได้ยินบ่อยๆคำว่า social distancing หรือแปลเป็นไทยก็คืออยู่ห่างๆกันไว้ไม่แพร่เชื้อเพื่อทุกคนอย่างปลอดภัยเนี่ยนะครับ แต่ว่าประเด็นที่เราอยากจะชวนกันดูก็คือการใช้หัวใจที่เข้มแข็งอย่างแข็งแกร่งในการ ลดการตีตรา คือไม่ไปมองว่าคนเหล่านั้นเป็นคนที่น่ารังเกียจ บางที บางคนพอเห็นคนหนึ่งที่ถูกต้องสงสัยว่ากลับมาจากต่างจังหวัด กลับมาจากพื้นที่ที่ข้ามเขตข้ามจังหวัดหรือต่างประเทศก็ รู้สึกแบบมีความรู้สึกที่อึดอัด ไม่อยากเข้าใกล้บอกกับลูกหลานว่าห่างๆไว้ บางคนกระทั่งแต่แบบไปซื้อของบอกวางเงินไว้ตรงนั้นสองเมตรเดี๋ยวหยิบเอง บางทีไปส่วนราชการหรือกระทั่งแต่ ไปถ่ายเอกสารนะครับ ก็ยังบอกว่าเอาบัตรประชาชนวางไว้ตรงนู้นเลยไม่ต้องเอาเข้ามา ซึ่งทำให้คนที่ถูก ถูกปฏิบัติแบบนั้นก็ อาจจะน้อยใจอาจจะโกรธได้ซึ่งบางทีอาจจะทำให้เขาเครียด ความเครียดยิ่งทำให้อาการเจ็บป่วยต่างๆของมนุษย์ทั่วไปยิ่งมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะเผลอทำให้เกิดความรุนแรงในในตรงกันข้ามเช่นเขาอาจจะ เผลอไอหรือจามใส่ก็ได้ครับถ้าเขาโกรธขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ความเมตตาความเข้าใจแบบคนไทยด้วยหัวใจไทยๆเนี่ย จะช่วยทำให้เรา เข้าใจเขาและลดการตีตาคนติดเชื้อหรือคนต้องสงสัยได้ ประเด็นที่สำคัญเนี่ยนะครับคือ หากคุณผู้ฟังรับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า คือสบคเนี่ยนะครับทุกวันเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งเนี่ย คุณผู้ฟังจะได้รับข้อมูลที่ชัดเจนหรือจากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขซึ่งประมาณช่วงบ่ายๆเนี่ย คุณผู้ฟังก็จะได้มีข้อมูลในการเข้าใจว่า ถ้าเราสวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆสร้างระยะห่างกินร้อนช้อนกลางของตัวเองนะครับ ไม่ใกล้ชิดจนจนจนเกินไปแต่ยังผูกพันด้วยหัวใจอยู่ เราจะยิ่งเข้าใจคนที่ต้องสงสัยได้ดี โดยเฉพาะตอนนี้สถานการณ์คือ มีผู้ที่ติดเชื้อแล้วรักษาหายแล้วแม้ว่าอาจจะมีโอกาสที่จะต้องเฝ้าระวังต่อ ถ้าเรารู้สึกว่าโอ้อย่าเข้าใกล้นะลูกอ่าอย่าคุณพ่อคุณแม่อย่าเข้าใกล้เขานะครับ แบบนี้จะยิ่งทำให้คนที่ ที่เขากำลังเผชิญกับความทุกข์ของเขาอยู่เดิมเนี่ย ยิ่งรู้สึกแย่ลงเครียดมากขึ้นซึ่งจะทำให้นำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตได้ วันนี้เราชวนมาดูว่า เอ๊ะบางทีหัวใจคนที่เขาติดเชื้อเนี่ย เขาก็ยังมีความเป็นมนุษย์เหมือนกันเขาอยากให้เราพูดคุยบางทีตัวเขาเองก็เดือดร้อนนอกจากป่วยแล้ว คนใกล้ชิดเขาก็ห่วงเหมือนกันว่าครอบครัวเขาเป็นหรือเปล่า เราจึงอยากถึงกลับมาดูประโยคนี้ครับว่า ให้เราเห็นใจเขามากขึ้นเพราะความรัก ความใส่ใจจะสามารถชนะความกลัวหรือความกังวลได้ สถานการณ์ตอนนี้คนไทยน่ารักมากนะครับเป็นน่าชื่นชมว่าเรามีการบริจาคเรามีการแจกจ่ายอาหารเราช่วยเหลือผ่อนปลนต่างๆสำหรับคนที่กำลังอยู่ภาวะไม่มีงานทำหรืออาหารไม่เพียงพอหรือเข้าถึงบริการทางการแพทย์ลำบากเนี่ย ตอนนี้คนไทยเราด้วยกันเราใช้ความเห็นใจ ด้วยภายนอกแบบนี้แล้วเราจะมาเพิ่มเรื่องความเมตตาและใส่ใจมากขึ้นว่า เวลาคนเหล่านี้กลับมาในชุมชนของเรา เราให้เขาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยก่อนแต่เราอาจจะโทรศัพท์หาหรือเปิดชุมชนในไลน์ก็ได้นะครับเพื่อทำให้เราเข้าใจเขา หรือกระทั่งแต่ ยืนอยู่ระยะห่างแล้วคุยกับเขาระยะที่ปลอดภัยก็ทำให้เขารู้สึกว่า เราเข้าใจเขา เราไม่รังแกเขาแล้วก็ไม่มีการแบบพูดตำหนิ บางคนอาจจะเพิ่มสรรพนามเขามี มีคำว่าไอ้คำว่าอีขึ้นมาซึ่งดูเป็นคำภาษาที่ไม่สุภาพเลย
ค่ะ
เรียกโดยไม่รู้ตัวนะครับด้วยความกังวลของตัวเองจึงย้อนกลับมาถามว่าคุณผู้ฟังช่วงนี้เครียดหรือเปล่า เช่นนอนไม่หลับกังวลต่อโลกเกินไป เสพข่าวมากเกินไปหรือเปล่า แม้กระทั่งแต่แบบเรื่องการกินการอยู่ก็เริ่มรู้สึกว่าไม่มีความสุข ก็คงต้องกลับมาบอกว่า อยู่ห่างเชื้อเอาไว้โดยห่างๆกันไว้ เฝ้าดูข้อมูลด้วย ด้วยความถูกต้อง เราก็รู้ว่าโรคเหล่านี้ถ้าเราปลอดภัยตัวเอง อยู่ระยะห่างที่ดีนะครับ ล้างมือบ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้เราเสี่ยงต่อการติดเชื้อน้อยลง แล้วเราก็จะเข้าใจคนที่อาจจะติดเชื้อได้ดีขึ้น
ค่ะ บางชุมชนเนี่ยไม่เข้าใจเนาะว่า เอ่อ บางทีมีคนในชุมชนที่อาจจะเคยติดเชื้อมาแล้ว แล้วรักษาหายแล้วกลับเข้ามาในชุมชนเนี่ย
ใช่ครับ
บางทีก็อาจจะเป็นที่รังเกียจหรือยังไงเนี่ย บางทีเราจะปรับความคิดแบบนี้กับคนในชุมชนยังไงบ้างคะ
อืม อย่างที่ได้บอกตอนต้นนะครับ ว่าบทเรียนที่เราได้จาก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วกับเรื่องของคนที่เป็น เอช ไอ วี หรือที่เราเรียกว่าโรคเอดส์เนี่ยนะครับ ช่วงนั้นเราก็คงมีสถานการณ์แบบนี้คือแบบไม่อยากให้เข้าใกล้ แม้ว่าเรารู้ว่า เอช ไอ วี ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แพร่เชื้อกันง่ายๆนะครับ เรายังรู้สึกแบบแค่อยู่ในรถคันเดียวกัน นั่งอยู่โต๊ะกินข้าวเดียวกันยังกลัวเลยครับ สถานการณ์โควิดอาจจะ แน่นอนครับว่ามันอาจจะติดเชื้อได้ง่ายกว่า ถ้าคนมีคนมีไอหรือจามหรือไปสัมผัสใกล้ชิด แต่จริงๆก็คือเราอยู่ในระยะห่าง สอง เมตร เราสวมหน้ากากอนามัยล้างมือแล้วเราก็ รู้ว่าเราจะคุยกับเขายังไง เพราะการคุยกัน การให้รู้สึกว่าเราเห็นใจเขานะ ชื่นชมให้กำลังใจเหล่านี้ คำพูดดีๆที่อยากจะมอบให้ว่าเราเป็นห่วง เราเข้าใจ ด้วยการเอาใจของเราเนี่ยไปใส่ใจเขา คือ ให้การชื่นชม การห่วงใย แล้วก็ไม่เรียกสรรพนามเขา ด้วยคำที่เขาไม่อยากฟัง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าเรายิ่งให้พลังทางบวกกับเขาโดยใช้คำว่าวัคซีนครอบครัว กรมสุขภาพจิตวันนี้มี มีคำที่ เอ่อเชิญชวนคุณผู้ฟังมาเพิ่มคำว่า วัคซีนครอบครัว สาม วิธี
ค่ะ
เราเริ่มต้นด้วยคำว่าพลังนะครับ พลังอย่างแรกเขาเรียกว่าพลังบวก ในการที่ตัวเราเอง คนในชุมชน แม้แต่ครอบครัวมองว่าทุกอย่างเป็นทางออก สถานการณ์วิกฤตแบบนี้มักจะเกิด ภาวะหนึ่งคือจะทำให้เรากลับมาปกป้องตัวเองมากขึ้น คนเราจะสามารถมีทางออกดีขึ้น ยิ่งถ้ากรณีมีโรคที่ระบาดแบบนี้ จะทำให้คุณผู้ฟังเริ่มใส่ใจสุขภาพตัวเองแม้แต่เป็นหวัดปวดท้องหรือไอหรือจามดีขึ้น คุณผู้ฟังจะไม่ได้สนใจว่า อ๋อไอเฉยๆ จามเฉยๆ ก็ไม่สนใจ แต่เดี๋ยวนี้ใครไอหรือจาม ก็กลับมา มันอาจจะมีคำหนึ่งที่ ที่ ที่มีคนพูดเยอะคือ เอ๊ะ เราติดหรือยัง คำนี้ครับ
ค่ะ
มันยิ่งทำให้เรากังวลสูงขึ้น แต่กลับมามองในทางบวกว่า อ๋อ เราติดหรือยังของเราคือ ช่วงนี้เราดูแลตัวเองดีหรือเปล่า บางคนคุณผู้ฟังเป็นโรคประจำตัว คุณผู้ฟังมีอาการภูมิแพ้อยู่ในสถานที่แออัดอึดอัดเนี่ย หายใจไม่สะดวก แล้วกระทั่งแต่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า คือฝุ่นในบ้านเราซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าสูงเนี่ย บางทีก็อาจทำให้ไม่สบายได้ ถ้าคุณผู้ฟังลองถามคือ ฉันไปจุดเสี่ยงมาไหม ฉันไปสถานที่ต่างประเทศหรือว่าข้ามเขตมาหรือเปล่า หรือไปอยู่ในชุมชนแออัดเช่นบ่อนไก่บ่อนการพนันหรือสถานที่ที่อึดอัดต่างๆเนี่ยถ้าไม่มี ก็ให้กลับมาถามตัวเองว่าล้างมือดีไหมห่างสองเมตรไหมอ๋อถ้าเราไม่เป็นน่าสถานการณ์วิกฤตอย่างนี้ เราป้องกันตัวเองดีแล้วทุกอย่างมีทางออกเสมอ
ค่ะ
อย่างที่สองคือคำว่าพลังยืดหยุ่นนะฮะ พลังยืดหยุ่นหมายถึงตัวเราเนี่ยแบ่งเบาภาระหน้าที่กันบางอย่างที่เราเคยทำได้เราเกื้อกูลกันเนี่ยเราช่วยกันได้ครับบางทีตอนนี้คุณผู้ฟัง อาจจะต้องปรับเปลี่ยนบทบาทคุณแม่บ้านอาจจะไม่ได้ไปจ่ายตลาดแล้ว หรือยังไม่รู้จะไปซื้อยังไงไปสองคนลำบากอาจคุณพ่อบ้านอาจจะไปทำแทนคุณแม่บ้านก็อาจจะดูแลอย่างอื่น แล้วที่สำคัญคือ คุณผู้ฟังจะทราบว่าทุกวันเวลากลับบ้านต้องมีการซักผ้าทันทีหลังจะเข้าบ้านอาบน้ำทันทีก่อนจะกอดลูกหรือทำอะไรก็ตาม บางทีเราเคยอาจจะ สองสามวันทำทีนึงตอนนี้กลับมาถูบ้านทุกวัน แล้วก็กลับมาให้ความสนใจว่าน้ำยาฆ่าเชื้อสามารถช่วยเหลือได้ เราอาจจะเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันในในการปรับตัวใหม่เขาถึงว่าปรับเปลี่ยนบทบาทแต่เราจะยืดหยุ่นในสภาวะที่เราจะต้องป้องกันตัวเองดีขึ้น
ค่ะ
ที่สำคัญครับ คุณทัศวรรณครับคือคำว่าน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยเรากรมสุขภาพจิตเสนอคำสุดท้ายว่าพลังร่วมมือ
ค่ะ
ผมขอเพิ่มคำว่าพลังร่วมมือและร่วมใจครับ นั่นหมายความว่าการพูดคุยกันการสื่อสาร การยิ้มให้กันเนี่ยหรือการไหว้อย่าลืมนะครับ Thailand แดนสมายเนี่ยนะครับคือคำว่ายิ้มเนี่ยให้ต่อกันแม้ทั้งอยู่ระยะไกลยิ้มให้กันมันไม่แพร่เชื้อนะครับ การยิ้มให้กันหรือการส่งสัญญาณภาษามือซึ่งเรารู้ว่าอยู่ระยะไกลการยกนิ้วที่เราเรียกว่ากดไลค์กันบ่อยๆเนี่ยเพื่อบอกกับคนใกล้ชิดหรือคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยต่างๆหมายความว่าเรากำลังให้ความร่วมมือกับเขา เราจะผ่านไปด้วยกันกับวิกฤตนี้ ที่สำคัญนะครับ เราอยากให้หัวหน้าครอบครัวและทุกคนในบ้านแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ดูแลคนใกล้ชิดแม้กระทั่งผู้สูงอายุ คนที่เปราะบางทางจิตใจเช่นแบบ ไม่สบายอยู่แล้วทุนเดิมเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือโรคประจำตัวต่างๆอะไรจะชนะเชื้อโรคไม่ได้ถ้าหัวใจเราเข้มแข็ง หวังว่าวันนี้เราจะได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ลองดูสิครับว่ามีคนนั่งอยู่ข้างๆคุณหรือเปล่าขณะที่คุณกำลังฟังวิทยุหรือดูทีวีอยู่ว่า คุณให้ความรักความใส่ใจกับคนรอบข้างอย่างไร จะชวนเขาผ่านไปด้วยกันยังไงมากกว่า
ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าสังคมไทยเนี่ยก็จะไปต่อได้จะสู้กับวิกฤตสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพใจแล้วก็ สู้กับโรคภัยได้นะคะ ถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะ คุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์นะคะ นักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับเรานะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ฟังและสวัสดีครับ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม